เมื่อกี้หลังจากที่พี่แนนปั่นจักรยานไปเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมา
เหนื่อยมาก
นี่
ปั่นไปพูดกับลุงไม่รู้เรื่องอะ
น้ำแห้งยังนะ
ฮะ
น้ำ
ทางเดิน
แห้งแล้วแห้งแล้ว ทางเดิน
ไม่มีรอยตะไคร่ใช่ไหม
ไม่มีเลย รอบที่แล้วเปียกเต็มไปหมด
ข้างๆไม่มีท่อด้วยนะ ไม่ต้องทำภาษาต้องปีนแล้วมันทำบ้านทางบ้านเรา
พ่อยังหงุดหงิดยังหงุดหงิด
พ่อทำ พ่อไม่ต้องหงุดหงิดขนาดนั้นก็ได้
พ่อยังหงุดหงิด
ทางบ้านเราไม่มีท่อ
พ่อทำภาษาส้นตีน ทำธรรมดาก็ได้
แม่งมาขุดตรงต้นมะขามผมไม่ท่อแล้วไม่ขุดกันอยู่นั่นนะ
เขาไม่เชื่อ
ก็ให้เขาขุดไปเขาอยากขุดก็
ปล่อยเขาขุดไป เราพูดความจริงมันไม่มีท่อบ้านเราอะ
เขาไม่ได้ขุดไว้อะตั้งแต่แรกอะ หมู่บ้านเขาไม่ได้ขุดท่อตรงบ้านเราไว้เขาเว้นไว้ทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เว้นไว้ให้คนมาด่าเราอย่างเงี้ยเหรอ
มันยังไม่ทำว่าจะตบแม่งเลย
แต่ตรงซอยนั้นก็ไม่มีท่อไง
มันก็เป็นท่อดาดายไปเลย ข้างนี้ก็ไม่มี
บ้านนี้ก็มี แต่เราไม่มี
หมายถึงว่าบ้านหลังเราตรงเนี้ยมีปะ
ไม่มี
แล้วบ้านตรงข้ามเขาอีกทีล่ะ
บ้านตรงข้ามนี้มีบ้านตรงข้ามมี
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังเราคือบ้านน้องเชอรี่ใช่ปะตรงข้ามบ้านน้องเชอรี่อ่ะริมเขามีท่อไหม
ใช่ มี
หรอ
หนูว่า
แล้วข้างนู้นน่ะ
เขาอาจจะประเมินว่าเหมือนตรงไหนที่สมควรมีตรงไหนไม่ควรมีอะไรอย่างเงี้ย
มันทำเนี่ยทำ
ไอจีค้างไปแล้ว
จิ้มทำนู้นมาบ้านพ่อเมย์
อืมว่าเขาก็คงออกแบบมาว่าแบบว่า เขาจะฝังท่อตรงไหนบ้างอ่ะ
อืม แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยอะ
อืม
มีความหวานพื้น
มันยังไม่จาง
พ่อกินหมดยังน่ะ
ค้างไปแล้ว
ลง
กำลังซวยเลยกำลังซวย